ประเทศไทยนี่ มันมีอภิสิทธิ์ชนอยู่กลุ่มเล็กๆถ้าอภิสิทธิ์ชนกลุ่มใหญ่มันก็ไม่เป็นอภิสิทธิ์ที่ครับคำว่าอภิสิทธิ์คือสิทธิพิเศษ ความไม่เสมอภาคกันทางกฎหมาย ความไม่เท่าเทียมกันของผู้คน อันนี้แหละเราเห็นกันมานานแล้ว แต่วันนี้พอเกิดวิกฤต โควิดขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งเห็นมากขึ้น ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ ถูกดูแล ใช้วัคซีนคุณภาพต่ำฉีดให้ แต่อภิสิทธิ์ชน ใช้ยาดีๆฉีดให้อันนี้เห็นชัดมีหลักฐานหมด แต่ก่อนจะเริ่มต้นอยากจะเรียนท่านก่อนครับว่า อันนี้จะ เป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย ข่าวดีแน่สำหรับครอบครัว นายธรรมนัส แต่ข่าวร้ายสำหรับประชาชน ก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญ ได้วินิจฉัยแล้วว่า นายธรรมนัส ไม่มีความ ผิด สามารถเป็นรัฐมนตรีได้ครับ ข่าวมติชนลงทัน ใจดีเหลือเกินครับ ธรรมนัส เฮมติศาลรัฐธรรมนูญชี้โทษจำคุกต่างประเทศ ไม่ส่งผลถึงไทย ได้เป็นรัฐมนตรีต่อ คงจำได้นะครับนายธรรมนัสค้ายาเนี่ย ไปโกหกในสภา ว่าเป็นแป้ง และก็โกหกในสภาว่าไม่ได้ติดตารางที่ออสเตรเลีย ประเด็นนี้จะเถียงกันยังไงก็ได้ในสภา แต่เถียงกันไม่ตก เพราะฝ่ายรัฐบาลลูกสมุนของนายธรรมนัสที่กินกล้วยนี่แกก็ประท้วงประท้วง <laughs> แต่สุดท้ายก็เลยมีการนำขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ ผมว่าคนที่นำเสนอขึ้นศาลรัฐธรรมนูญหรือรัฐธรรมนูญเนี่ยนะชื่อมันคล้ายๆกันเนี่ย เขาก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่เขาต้องการวัดคุณภาพของศาลรัฐธรรมนูญ ผมเลยต้องหยิบเรื่องนี้มาเป็นข่าวหัวเรื่องก่อน นะครับ ปรากฏว่า ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยบอกไม่เป็นไรฮะ ติดคุกต่างประเทศไม่เป็นไร ดังนั้นวันนี้ข้อสรุปก็คือ1ติดคุกจริง2ค้ายาเสพติดจริง3โกหกในสภาจริงโกหกในสภานี่ก็เท่ากับโกหกประชาชนนะครับ3ข้อหานี้เนี่ย เอาเถอะแม้ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยนะ แต่ว่าโดยจริยธรรมโดยความชอบธรรมนี่นายธรรมนัสอยู่ไม่ได้แล้วครับ ประยุทธ์ให้อยู่ต่อไปก็ไม่ได้ แต่ มันอยู่ได้ เพราะอะไร ดูภาพนี้ก็แล้วกันครับเพราะอะไรนะครับ ผมให้ท่านดูภาพนี้ ก็เป็นที่รู้กันนะครับ ดูให้หมดทุกภาพเลยครับ วันนี้ แม้เราจะไม่พูด แม้เราจะไม่คิด แต่ว่า ก็มีคนนินทากันทั้งบ้านทั้งเมือง ว่านายธรรมนัส เป็นคนของวังเป็นคนของรัชกาลที่10เป็นคนใกล้ชิด เพราะจากข้อเท็จจริง นายธรรมนัส ตอนที่ติดคุกค้ายาเสพติดที่ออสเตรเลียนั้น ก็อ้างกับศาลออสเตรเลียตามข่าวเลยนะครับ ว่าเป็นราชองครักษ์ เหตุการณ์ผ่านไป20 กว่าปี นายธรรมนัส วันนี้มาเป็นรัฐมนตรี ภาพที่ผมให้ท่านดูนี้ เป็นการพระราชทานของขวัญให้แก่นายธรรมนัส หลังจากที่ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยไม่มีสาเหตุครับ ไม่รู้ว่า ไม่ใช่วันเกิด ไม่ใช่วันสำคัญอะไรของนายธรรมนัสทั้งนั้นครับแต่รัชกาลที่10มีของขวัญให้ ภาพนี้ผมก็เก็บเป็นรายละเอียดเคยคุยกับท่านแล้วว่ามันเป็น เชิงสัญลักษณ์ เอาละครับ ไม่ต้องเสียเวลามากคุยเรื่องนี้เรารู้อยู่แล้วว่านี่คือระบบอภิสิทธิ์ ถึงขนาดเป็นรัฐมนตรีมีคดีความ แม้ศาล จะวินิจฉัยยังไงก็แล้วแต่ จริยธรรมที่มันควรจะเป็นเนี่ยรัฐบาลประยุทธ์มันต้องเอาออก ก็ขอภาวนาให้ประยุทธ์อย่าออกเก็บเอาไว้ให้มันเน่าเต็มที่ จะได้เน่าถึงต้นทางนะครับ <coughs> เรื่องของ อภิสิทธิ์ชน ในประเทศไทย ที่ ได้รับข้อยกเว้นทางกฎหมายทั้งหมด การระบาด ของ โรคโควิดนี้ มันเกิดหลายระลอก อย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบแล้ว แต่ละระลอกแต่ละระลอกนั้นตัวเผยแพร่ที่ชัดเจนที่สุดคือการหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของประชาชน รอบที่หนึ่ง สนามมวยลุมพินี แพร่กระจายไป ครึ่งปีค่อนปี โรคร้าย กระจายไปทั่ว รอบที่สองเมื่อปลายปีที่แล้ว ถึงต้นปีนี้คือ ทหาร อีกแล้วครับ ลุมพินีก็สนามมวยทหาร ทหารชายแดนพม่า นำแรงงาน กลับเข้ามาในประเทศไทย รับค่าหัว รายละหมื่นสองหมื่นนำข้ามประเทศ เอามาส่งให้สมุทรสาคร เป็นแรงงานประมง รอบที่สองก็เลยระบาดไปถึง ทั่วประเทศ คือไปที่ระยอง จากบ่อน หลงจูสมชาย คนเหล่านี้ไม่ได้รับความผิดอะไรเลย รอบที่สาม นี่รอบใหญ่รอบซ่อง รัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีของนายประยุทธ์ ไปเที่ยวผับทองหล่อ ขมวดรวมศูนย์ที่ นายศักดิ์สยามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พรรค ภูมิใจไทย นายศักดิ์สยามก็ปฏิเสธพลวัน ไม่เกี่ยวกัน นะครับ ไม่ได้ยุ่งด้วย สื่อเรียกร้องขอให้ดูไทม์ไลน์ที่ประชาชนเมืองบังคับเขานัก จะเอาผิดเขาอย่างนั้นอย่างนี้พอทีรัฐมนตรีพอทีพวกทหารตำรวจ ไม่ผิดอะไรเลย นี่คือการระบาดรอบสาม แต่อย่างน้อยที่สุดยังมีเนื้อนาบุญประชาธิปไตย แม้จะมีสภาที่เป็น เพียงแค่ สภา ที่ไร้น้ำยาเพราะว่าเผด็จการมันเขียนรัฐธรรมนูญบีบบังคับไว้หมด แต่ความเป็นสภายังมีเนื้อนาบุญ ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ และปรากฏว่า ไอ้เจ้าเต้ สส ที่ได้มาจากการเขย่ง และมาเป็นผลมาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่เราเรียกว่าสส เขย่งกันเนี่ยนะครับได้คะแนนนิดหน่อยก็ได้สสหนึ่งคน ไอ้เจ้าเต้นี่ก็ก่อกวนรัฐบาล เพื่อจะหากล้วยกิน ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งรัฐบาลปีแรก ทำท่าไปทำท่ามาวันนี้ก็ค่อนข้างจะขาดจากรัฐบาล พอสมควรแล้ว แต่จะมีการหากล้วยกันเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่าไม่รู้ ก็จับประเด็นเรื่องนี้กรณีของศักดิ์สยาม ซึ่ง มีกลุ่มที่ไม่พอใจศักดิ์สยามอยู่แล้วในพรรคพลังประชารัฐที่แตกกันเองกลุ่มของมาดามเดีย ดังนั้นวันนี้ ในรัฐบาล ก็มีคน ช่วยเปิดโปงขึ้นอีก คือเจ้าเต้ นะครับ ทำการเปิดโปง เอารูปหลักฐานของศักดิ์สยามมาออก นี่ลงหนังสือพิมพ์ผู้จัดการสาวในภาพรัฐมนตรีคนดังโต้เต้พระรามเจ็ดอย่าสร้างกระแส สร้างกระแสไม่สร้างกระแสมาดูนะครับ ข่าวช่อง8ก็ลงข่าวเต้พระรามเจ็ดปล่อยภาพ VVIP คือปล่อยภาพ ของ ศักดิ์สยาม ที่นั่งกิน กับสาว ที่ ไม่ปิดหน้าที่ทองหล่อ ไม่รู้กินที่ไหนนะครับแต่ว่าข่าวเขาว่าเป็นอย่างนั้น เอาภาพเด็ด ที่นายศักดิ์สยามขี่สกูตเตอร์เล่นกับสาว แล้วไม่ได้ปิดหน้าปิดตา แต่ขอโทษนะภาพพวกนี้ลางๆฮะ ภาพพวกนี้ลางๆเพราะข้อกฎหมายในประเทศไทยมันเป็นปัญหา ที่จะถูกฟ้อง ว่ากันจริงๆแล้วภาพเหล่านี้ ผมให้ท่านดูนะครับ เป็นภาพลางๆ แอดมินจะ search ให้ท่านดู 3-4 ภาพ 5 ภาพ มีคำบรรยายของ ไอ้เจ้าเต้ บอกว่า พูดเป็นนัยยะว่าเป็นศักดิ์สยามแน่นอน ภาพที่หนึ่ง ก็บอกว่า ให้ทายกันว่าใครเอ่ยสสเต้007ใครเอ่ยเร่งประชุมให้เสร็จไปพักผ่อนชายทะเล ขี่เจ็ตสกีเก่งมากหรือพี่ขุนแผนกับแม่วันทองพร้อมแม่ลาวทองเท่มาก สงสัยคืนนี้แซนด์วิชเหนื่อยแย่เลยอิจฉาจัง พี่ไม่ชวนผมเลย เห็นไหมครับ ภาพที่สองณห้อง VVIP แห่งหนึ่งทานอาหารญี่ปุ่น หนึ่งชาย หนุ่มแดนปาดิบใส่แมสควงห้าสาวไม่ใส่แมสทั้งห้าคนจะไหวเหรือพี่ ภาพสาม ก็บรรยายไปภาพสี่ อย่างที่ท่านเห็น จริงๆภาพอย่างนี้ ไอ้เต้ไม่ได้เก่งอะไรแล้วครับ ภาพเหล่านี้สายสัมพันธ์ของสุนัย จากสภาเขาส่งมาให้ก่อนแล้ว และผมก็ นำเสนอท่านไปก่อนแล้วครับก่อนที่เจ้าเต้มันจะเปิดมา เอา ดูกันให้ชัดๆไปเลยครับ ภาพที่ผมเปิดนี้ ไม่ใช่ว่าผมอยู่อเมริกาอยู่ไกล ถ้าเขาอยากจะฟ้องผมเขาก็ส่งทนายมาฟ้องได้ครับที่อเมริกา ยืนยันว่านี่เป็นภาพของนายศักดิ์สยาม ในคาราโอเกะแห่งหนึ่ง มีสาวงามนั่งกัน 4-5 คน ไม่ปิดหน้ากาก แล้วเจ้าเต้ไอ้เจ้าศักดิ์สยามมันก็ติดเชื้อโควิดสิครับ นี่ภาพจริงครับ ที่ผมเปิดกับท่านผมก็ได้สายข่าวจาก ในสภามาเอากันชัดๆอย่างนี้ เห็นไหมครับ กอดขนาบสาวสองข้าง ผมเคยเอามาเปิดเผยกับท่านแล้วแต่วันนี้ผมเอามาเปิดกับท่านอีกครั้งหนึ่งเพราะมันกำลังเกิดผลเข้าไปในคณะรัฐมนตรี ไอ้ยุทธมันอยู่ไม่ไหวครับ ที่ผมบอกว่านี่เป็นอานิสงส์ของระบบประชาธิปไตยอย่างน้อยที่สุด การเลือกตั้ง ก็ทำให้มึงปิดหูปิดตาประชาชนไม่ได้ วันนี้เกิดข่าวละหองละแหงกันหนักถึงขั้นจะต้องปรับคณะรัฐมนตรี ผมเลยนำเรื่องนี้มาคุยกับท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วให้ท่านเห็นชัดๆผมจะขยายภาพ น้องศักดิ์สยาม กอดสาวอยู่ในทะเลสองคนนี่ครับ ให้ท่านเห็นชัดๆที่ผมบอกว่าคุณศักดิ์สยามจะมาฟ้องผมก็ได้ไม่เป็นไรครับ ที่อเมริกา แต่ที่สหรัฐอเมริกานี้ ข้อหาหมิ่นประมาทไม่มีโทษจำคุกไม่ใช่คดีอาญาครับเป็นเรื่องทางแพ่ง นะครับ ก็มาก็ดีนะครับก็จะได้เจอกันหน่อย แล้วอย่าลืมเอาข่าวสารจากท่านหัวหน้าพรรค มาหาผมด้วยมาคุยกัน ข่าวนี้ ที่ผมหยิบ มาคุยกับท่านอีกครั้งหนึ่งนั้น ก็เพราะว่าขณะนี้ มีความระหองระแหงเนื่องจากประยุทธ์มันก็จะกดดันให้เปลี่ยนตัวศักดิ์สยาม วันนี้สายของมาดามเดีย ซึ่ง กดดันตั้งแต่ต้นไม่โหวตตอน อภิปรายไม่ไว้วางใจไม่โหวต ไม่ยกมือให้กับศักดิ์สยาม ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกันภายในพรรคพลังประชารัฐ ไอ้ป้อม ในฐานะหัวหน้าพรรค ก็พยายามจะต้องเก็บเอาไว้เพราะกลุ่มของศักดิ์สยามมันเป็น เสียงมันมากกว่ากลุ่มมาดามเดีย ก็พยายามจะให้มาดามเดียมาขอโทษ เนวิน ตัวจริงเสียงจริง ในฐานะรัฐมนตรีตัวจริงเสียงจริงที่ตามสายข่าวบอกว่า ไปนั่งว่าการที่กระทรวงคมนาคมทุกวัน ไอ้เจ้าศักดิ์สยามก็ต้องเซ็นให้เซ็นชื่อตามที่เนวินสั่งเนี่ย ก็ต่อรองกันภายใน แสดงความไม่พอใจว่าแม้มาดามเดียจะมาขอโทษ แต่ก็ไม่ยอม จะต้องให้ลงโทษมาดามเดีย มาดามเดียนี่ก็เหลืองตัวแม่นะครับ สามีก็ เป็นเจ้าของมีหุ้นส่วนใหญ่อยู่ใน เนชั่น ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับ ผัวเมียคนนี้ทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเหมือนกัน ผิดกฎหมายเลือกตั้งครับ ที่มีหุ้นอยู่ในสื่อแต่ไม่เป็นอะไร ความขัดแย้งของกลุ่ม ใน กลุ่มมาดามเดียนี้ ในพรรคพลังประชารัฐ กับ กระแทกกับพรรคภูมิใจไทย ก็เกิดมาเป็นระยะระยะแผลยังไม่สนิท ก็มาเจอเรื่องนี้ประยุทธ์ก็เลยจะดำเนินการ ปรับคณะรัฐมนตรี เอาศักดิ์สยามออก แต่เอาศักดิ์สยามออกเรื่องใหญ่ครับ เพราะเงา ของเนวิน มือการเมือง มือพระการคนนี้ เขารู้ครับ เขาไม่เอากันถึงตายแล้วครับเรื่องนี้บอกท่านก่อนนะครับ นี่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ของกรุงเทพธุรกิจเมื่อวันที่30 เมษายนครับ ผมนำข่าวมาเสริมให้ท่านดูอีกทีหนึ่ง เพื่อให้รู้ทิศทางการเมืองในวันพฤหัส ว่า ยังไม่มีอะไร แต่มีความเป็นไปได้ที่จะปรับคณะรัฐมนตรีเอาศักดิ์สยามออก กรุงเทพธุรกิจบอกจับตาพี่ใหญ่บุรีรัมย์ เผชิญหน้ากับพี่น้องสามปอเดิมพันภูมิใจไทย ไม่ถอนตัว ไม่ถอนอยู่แล้วครับ ไม่ถอนแล้วเอาออกแล้วทำไง เนวินก็เสียหน้า ก็อาจจะยอมเสียหน่อย เพราะว่าศักดิ์สยาม กระทำให้ภาพลักษณ์ครม.เสียหายอย่างมากใน นโยบายใหญ่เรื่อง โควิด แล้วก็ลงโทษอะไรไม่ได้ เห็นหรือยังฮะนี่อภิสิทธิ์ชนจริงๆ แล้วจะออกยังไง สายข่าวบอกว่า อาจจะลงตัวด้วยการปรับคณะรัฐมนตรีเอาศักดิ์สยามออก แล้วอาจจะเอาพี่เอาน้องหรือเอาเมียเนวินมานั่งแทนครับ นี่คือการเมือง แบบไทยๆที่ออกแบบรัฐธรรมนูญ เพื่อให้อำนาจวังครอบงำการเมืองได้ทั้งหมด เขาก็ทำให้ระบบมันอ่อนแออย่างเงี้ยครับ แล้วนี่เป็นผลพวงมาจากการรัฐประหารนะครับ อย่าลืมนะ เพื่อให้เพื่อนๆเรารู้ ส่ง คลิปให้เพื่อนด้วยกดแชร์ไปด้วย แต่ถ้าไม่อยากจะส่งให้เพื่อนคนไหนก็แค่กดไลค์เท่านั้นแหละครับมันจะกระจายไปถึงหูถึงตาเพื่อนท่านเอง